เนาะ หลายตัวหลายก็เริ่มวุ่นวายขึ้น เริ่มจะกวนกันแล้วบัดนี้ นั่งกินอยู่ตัวไผตัวมันบ่เป็น อ่า อันนี้มานั่งกินดีๆนี่ สุขาตยานจะบ่ได้กินเด้อนี่ เล่นกันกุกใหม่อย่างเดียวจนสีเทา สงสัยย่านเขากัดเพิ่นพี่น้อง เพราะว่าสีดำสามตัวอยู่นี่ย่าน สงสัยย่านสีดำไล่กัดเพิ่น อะ โอเคเนาะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ คลิปวิดีโอหน้า ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่แวะมาเยี่ยมชมครับ บ๊ายบาย